สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาดูกันว่ามีพลังงานบางอย่าง หรือพลังงานอะไรที่อยู่รอบตัวคุณและต้องการสื่อสารกับคุณในช่วงนี้ไหมคะ วันนี้ลูกขอเชื่อมโยงนะคะ วันนี้การพยากรณ์เป็นการทำแรนดอมสุ่มไพ่สำหรับคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้ ขอให้คำพยากรณ์นี้เป็นของคุณเพื่อเป็นแนวทางและเป็นแสงสว่างให้คุณค่ะ ไพ่ใบที่หนึ่งค่ะ ช่วงนี้นะคะ พลังงานที่อยู่รอบตัวคุณ คือพลังงานแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย พลังงานแห่งความโชคดี พลังงานในตัวของคุณนะคะ นับจากนี้นะคะ ขอให้คุณนะคะ คิดถึงสิ่งดีๆ คิดถึงสิ่งที่คุณปรารถนา และคุณจะได้มันมาอย่างปาฏิหาริย์อย่างแน่นอนค่ะ เพราะไพ่ใบนี้คือพระแม่นางกวักคือโชคลาภเงินทอง ความมั่งคั่งร่ำรวย ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณจะมีเสน่ห์โดย โดยที่แบบว่าตัวคุณเองก็ยังน่าตกใจเลยว่าเฮ้ยช่วงนี้ทำไมเราทำอะไร มีแต่คนสนับสนุนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูเรานะคะ แต่ก็ต้องบอกก่อนไพ่พระแม่นางกวักคือคนที่คิดด้านดี เชื่อด้านดี และพูดแต่สิ่งดีให้ตัวเองค่ะ เหมือนเราจะกวักอะเราต้องการอะไรอะนางกวักก็คือเราต้องการสิ่งดีๆ เราก็ต้องพูดเรื่องดีๆ พูดในสิ่งที่เราปรารถนาจริงไหมคะ เพราะไพ่ใบนี้ก็หมายถึงว่าตัวคุณเปรียบเสมือนแม่เหล็กดึงดูดค่ะ ถ้าคุณ ใส่พลังงานดี ใส่พลังงานดีๆอ่ะนะคะ คุณก็จะได้รับสิ่งดีๆค่ะ อ่ะ มาดูอีกไพ่หนึ่งละกันเนาะ อืม แล้วก็จะมีอะไรที่จะสื่อสารกับเราไหมนะคะ ว้าว ไพ่ใบนี้ค่ะ พลังงานนี้คือพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัว เทวดาที่ดูแลสังขารกายหยาบเราทุกคนค่ะ ไพ่ใบนี้ท้าวทศรถค่ะ เปรียบเสมือนเทพเทวดาชั้นฟ้านะคะ และเปรียบเสมือนนะคะ ท้าวมหาราชทางด้านทิศตะวันออกนะคะ นับจากนี้นะคะ พลังงานของคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลง สิ่งไม่ดีกำลังออกไปจากชีวิตคุณแล้วค่ะนับตั้งแต่วันที่คุณเห็นคลิปนี้นะคะ และนับจากนี้นะคะ ชีวิตของคุณนะคะ จะพบแต่สิ่งที่ดี เรื่องดีๆ คุณเป็นคนที่มี sixth sense ค่ะ ที่แม่นยำมาก แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณคิดไม่ดี คิดลบ หรือมีจิตที่อาฆาตพยาบาทนะคะ คุณจะโดนปิดกั้นใน sense หรือสัญชาตญาณเดิมๆค่ะ ถ้างั้นนะคะ นับจากนี้นะคะ ให้คุณหมั่นคิดในด้านดี เชื่อในด้านดีนะคะ และคุณนะคะ จะได้รับสิ่งปาฏิหาริย์ ได้รับพลังงานดีๆ แม้กระทั่งเงินทอง ทรัพย์สมบัติ ความโชคดี ความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ จะเดินทางมาหาคุณแบบน่าอัศจรรย์ อย่างอัศจรรย์เลยละกันนะ ช่วงนี้นะคะ บอกเลยทุกอย่างกำหนดด้วยตัวคุณค่ะ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทวดาพลังงานที่อยู่กับคุณ คอยเกื้อหนุนคุณอยู่ข้างหลังอีกทีนึงค่ะ ด้วยรักและจริงใจ บีพลังทิพย์จิตพลังบวกขอบพระคุณนะคะ